สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสวนพุทรานะครับ มาดูสวนพุทราสามรสของเรานะครับ คือ ปีนี้พุทราสามรสเนี่ยค่อนข้างจะติดผลน้อยนะครับ ในสวนของเราเนี่ยก็คือ ฝนตกบ่อยมากนะครับ ฝนตกค่อนข้างจะบ่อยฟ้าปิดนะครับ ฟ้าครึ้มฝนตกวันนี้ก็เกือบเกือบจะเดือนครึ่งแล้วนะครับ คือ มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ พุทราสามรสเนี่ยติดผลน้อยนะครับ คือฟ้าไม่เปิดไม่ค่อยจะมีแสงแดดในแต่ละวัน นะครับ ตอนนี้เราก็ แวะเข้ามาดูพามาดูนะครับ เพราะปัจจัยการทำให้ พุทราดกนี่ก็คือแดดนะครับ มีดอกมี มีดอกแล้วเนี่ยต้องมีปุ๋ยมีความชื้นในดิน แล้วก็ต้องมีแสงแดดมีแมลงนะครับ แต่ปีนี้นี่ ฝนตก บ่อยมากนะครับ ปีนี้ฝนค่อนข้างจะ มาเยอะ ก็เลยทำให้พุทราเราเพิ่งติดผลนะครับ ก็ เพิ่งจะเริ่มติดผลขึ้นเท่าเม็ดข้าวโพดเม็ดอะไรนะครับ แต่ยังยังไม่ดกนะครับ คือเขาจะยังไม่ดก เพราะว่า แสงแดดค่อนข้างจะน้อยนะครับ คือ แม้ว่าเราจะทำอ่าเราจะ พ่นปุ๋ยพ่นอาหารเสริมหรือไม่ก็แคลเซียมโบรอนเนี่ยเราก็พ่นนะครับ แต่ก็ยังติดผลน้อยนะครับ เพราะว่า ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของแสงแดดด้วยนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่า แสงแดดมีผลในการทำให้พุทราติดผลนะครับ คือแสงแดดเนี่ยเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่ง พุทราชุดนี้นี่เรา ว่าน่าจะได้เก็บช่วง ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะครับ เลยไปถึงช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะครับ ถ้าเรา ไว้ผลช่วงนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราจะขายในช่วง เดือนที่กล่าวมาแล้ว ครับปีนี้ฝนมา เยอะก็เลยทำให้เราไม่ได้ตัดหญ้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีเฉพาะการให้ปุ๋ยแล้วก็ให้อาหารเสริม หญ้าเนี่ยเราต้องเว้นเลยนะครับ ก็คือเราตัดไม่ได้นะครับ คือ พื้นดินค่อนข้างจะเละ การเข้าตัดหญ้าก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ตัวนี้ก็ยัง เป็นดอกอยู่นะครับ ติดดอก ดอกเยอะ แต่ติดผลค่อนข้างจะน้อย นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ อายุของกิ่งนะครับ คือ ถ้าอายุของกิ่งยังไม่ได้เนี่ย เขาก็จะยังไม่ติดผลเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะมีดอกแต่ก็จะไม่ติดผล นะครับ ถ้าอายุของกิ่ง อ่า ยังน้อยอยู่ นะครับ ถ้าอายุของกิ่งเยอะขึ้นกิ่งเริ่มแก่ขึ้นเนี่ย เขาจะเริ่มติดผล นะครับ นี่นะครับ ติดผลแต่ค่อนข้างจะห่าง นะครับ แมลงก็มีน้อยนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยๆเนี่ยแมลงจะน้อย เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูรอบๆนะครับ นะครับลักษณะการติดผลค่อนข้างจะห่างกันนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นผลใหม่ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้า หลังจากพายุลูกนี้เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีแดด มีแดดแล้วก็พื้นดินยังมีความชื้นอยู่ ก็สามารถที่จะกลับมาดกได้เหมือนเดิมนะครับพุทราเราแต่อาจจะ อายุการเก็บเกี่ยวอาจจะยืดออกไปนะครับ คือยังไงก็ต้องยืดออกไปเพราะว่า ช่วงที่ฝนเยอะๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยติดลูกแล้วครับ ช่วงนี้อาจจะดู ติดลูกน้อย คนที่ทำสวนพุทราก็ ที่ทำใหม่นะครับ อย่าเพิ่งตกใจไป ก็คือเรา รอรอให้ฝนหยุดนะครับฝนหมดแล้วเราค่อย เดี๋ยวเขาก็ติดลูกเองนะครับ โดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว นะครับ แถวนี้มี เป็นน้ำขังด้วยนะครับมีน้ำขังด้วย บริเวณเง่าบริเวณอะไรนี่นะครับก็คือนี่นี่แหละเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาไม่ค่อยจะติดลูกนะครับ แล้วก็กิ่ง ถ้ากิ่งแน่นเกินไปนะครับเขาก็จะไม่ติดลูก ดกเท่าไหร่ นะครับเริ่มเริ่มมีลูก แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่นะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย เขาจะติดดกกว่านี้มากนะครับพุทราสายพันธุ์นี้ ครับ นี่ก็เป็นการพาเข้ามาชมสวนพุทรานะครับในระยะที่เป็นหน้าฝน นะครับฝนตกชุกมากนะครับหลายวันแล้วนะครับที่ไม่มีแดดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีนะครับ